อันนี้ส่วนที่สี่นะครับ หัวข้อสุดท้ายครับ เรื่องของความยั่งยืนในห่วงโซ่อุปทานนะครับ ก็จะมี เอ่อแนวคิด <coughs> อีกอันหนึ่งนะครับ ในเรื่องของตัวเขาว่าเรียกว่า อี เอส จี นะครับ Environmental Social and Governance นะเข้ามาประยุกต์ใช้นะครับ ในการดำเนินของห่วงดำเนินการของห่วงโซ่อุปทานนะครับ ก็ ความยั่งยืนของห่วงโซ่อุปทาน Sustainability in Supply Chain นะครับ ก็จะมีคอนเซปต์หรือว่าแนวคิดในเรื่องของการบริหารจัดการ กิจกรรมที่เกิดขึ้นทั้งหมดในห่วงโซ่อุปทานนะครับ ก็มองตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำยันปลายน้ำนะครับ รวมทั้งการกำจัดซากหรือการบริการหลังการขายนะครับ ก็จะเน้นเรื่องของเอา อี เอส จี นะครับ ด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ สังคม แล้วก็ธรรมาภิบาลนะครับ เอามาใช้ในทุกกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะครับ เพื่อสร้างผลกระทบเชิงบวกนะครับ แล้วก็ลดผลกระทบเชิงลบไปในเวลาเดียวกันนะครับ ที่ส่งผลต่อ เอ่อโลกเรานะครับ แล้วก็ผู้คนแล้วก็เศรษฐกิจนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวคิด เอ่ออีกมุมมองหนึ่งในการสร้างห่วงโซ่อุปทานแบบยั่งยืนนะครับ ก็ถ้าเป็นตัว E ตัวแรกด้านสิ่งแวดล้อมเขาจะเอาอะไรมาใช้บ้างนะครับ หนึ่ง จะใช้วิธีการลดการใช้ใช้ทรัพยากรธรรมชาติ อย่างเช่นพลังงานและน้ำลงนะครับ แล้วก็พวกนี้จะมีผลกระทบต่อการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและมลพิษนะ มีการจัดการของเสีย ที่เราผลิตอย่างมีเหตุมีผลและมีความเหมาะสมนะครับ เน้นการนำสิ่งที่เป็นของเสียพวกนี้นะครับกลับเข้ามาใช้ใหม่หรือรีไซเคิลนะครับ แล้วก็พยายามจะอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพและระบบนิเวศนะครับ ไม่ปล่อยน้ำเสียนะครับ แล้วก็ ปลูกต้นไม้อะไรพวกนี้นะ แล้วก็มีการขนส่ง ใช้ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะ อย่างเช่นเราใช้รถยนต์ไฟฟ้ารถขนส่งไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีการปรับปรุงเส้นทางการขนส่งของเราว่าจะไปในเส้นทางไหนที่เหมาะสมนะครับ ส่วนด้านสังคมนะครับ ก็จะทำเรื่องของสภาพแวดล้อมการทำงานภายในองค์กรเนี่ย มีความปลอดภัยนะครับ ในทุกส่วนของกิจกรรมนะครับ แล้วก็เน้น ความเป็นธรรมนะครับ ทำงาน ตามมาตรฐานของกฎหมายนะครับ แล้วก็ สนับสนุนเรื่องของตัวสิทธิมนุษยชนและแรงงาน ไม่มีการใช้แรงงานเด็กหรือแรงงานภาคบังคับนะครับ แล้วก็ สร้างความสัมพันธ์อันดี และเป็นธรรมกับตัวพนักงานเองในองค์กรนะซัพพลายเออร์ที่เราเป็น อยู่ในเครือข่ายของโซ่อุปทานเราด้วยนะครับ หรือว่าคู่ค้าแล้วก็ชุมชน อยู่รอบธุรกิจเรานะครับ เราไปตั้งโรงงานที่ไหนชุมชนก็อยู่ข้างๆเรา อันนี้ก็ต้อง ให้ความสำคัญกับเขานะครับ แล้วก็สรุป ดูเรื่องของความหลากหลายแล้วก็ความเท่าเทียมนะครับ คำนึงถึงสุขภาพและความปลอดภัยของตัวผู้บริโภคมองสังคมนะแต่ถ้าธรรมาภิบาล เน้นการจัดการที่มีความโปร่งใสติดตามแล้วก็ตรวจสอบได้นะครับ เอ่อ เน้นการต่อต้านตัวทุจริตและคอร์รัปชันภายในองค์กรเราเอง มีการจัดซื้อ จัดหาที่ มีความโปร่งใสนะครับ แล้วก็มีการปฏิบัติปฏิบัติงานตามกฎหมายและข้อบังคับที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับธุรกิจ อย่างเคร่งครัดนะครับ แล้วก็ เน้นเน้นการบริหารความเสี่ยงลดความเสี่ยงที่ดีในตลอดทั้งห่วงโซ่อุปทานนะครับ นี่ก็เป็นตัว อี เอส จี Model เป็นคอนเซ็ปต์คร่าวๆว่าแต่ละด้านเนี่ย ควรจะ เน้นในด้านไหนนะครับ ถ้าเน้นในด้านไหนแล้วก็ต้องไปสร้างแผนการดำเนินงานแต่ละด้านนะ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าทุกอย่างไม่ได้ทำเสร็จในวันเดียวนะครับ อย่างน้อย เริ่มไปบางแผนแล้วก็ทำแล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆเริ่มแผนใหม่สะสมไปเรื่อยๆนะครับ อย่างน้อยเอ่อถ้าเราใช้ อี เอส จี นะครับ โมเดลพวกนี้อย่างน้อยเราก็จะต้องเริ่มมีพัฒนากระบวนการ เรื่องของการวางแผนเพื่อไปสู่ตัวเป้าหมายที่เรากำหนดไว้นะครับ เลือกเป้าหมายแบบไหนก็ลองดูนะครับ ว่าเราจะทำในรูปแบบไหนบ้างนะครับ ก็ในเรื่องของความยั่งยืนนะมันมันเป็นแนวทางนะครับ สำหรับธุรกิจปัจจุบันแล้วก็ในอนาคต เพราะว่ามันสามารถลดความเสี่ยง ที่จะเกิดขึ้นในการดำเนินธุรกิจนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน เอาเทคนิคใหม่ๆมาใช้ ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและลดต้นทุนนะครับ แล้วก็ตอบสนองต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและมีการสร้างนวัตกรรม อันนี้ก็จะเป็นแนวคิดนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นเขา แนวคิดเรื่องของตัว Green Logistics นะครับ ก็จะเน้น เรื่องของตัวลดผลกระทบ เชิงสิ่งแวดล้อมนะครับ ในเรื่องของสินค้าและก็บริการ ก็จะเน้นเรื่องของการลดการใช้พลังงานและก็เชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับ ลดการปล่อยพิษมลพิษหรือก๊าซเรือนกระจก ก็ใช้พวกพลังงานไฟฟ้ามากขึ้นนะครับ เน้นการจัดการของเสีย รีไซเคิลจากของที่เราผลิตนะครับ แล้วก็การใช้ทรัพยากรมีประสิทธิภาพมากขึ้น เอาของเก่าหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่นะครับ ออกแบบเครือข่ายโลจิสติกส์จะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ขนส่งใช้รถไฟฟ้านะครับ แล้วก็ ในคลังเราอาจจะใช้เรื่องของพลังงานโซลาร์เซลล์ แล้วก็ใช้สินเอ่อวัตถุดิบหรือตัว แบบใช้รีไซเคิลนะครับ เอากลับนำมาใช้ใหม่นะครับ ก็จะมี Green Transport Warehouse Packaging Reverse Logistics พวกนี้นะครับ เออนอกจากนี้ก็พยายามจะลดคาร์บอน เรียกว่า carbon footprint นะครับ คือ เอ่อกิจกรรมต่างๆมันจะปล่อยเรื่องของก๊าซเรือนกระจกนะครับอันนี้พยายามจะลด เพื่อเป็นเอ่อมันเพราะตรงนี้มีเป้าหมายเรื่องของผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะแล้วก็ มีผลกระทบต่อเรื่องการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศโลกมากขึ้นนะครับเพราะว่าก๊าซพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วมันมาจากพลังงานเชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับถ่านหินน้ำมันก๊าซธรรมชาติที่เราใช้ในกระบวนการ ทำงานของเรานะครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็น เอ่อใช้ตัวไฟฟ้านะครับก็ทำให้กระบวนการของเสียพวกนี้ ลดลงนะครับ ก็หยุดภาวะโลกร้อนได้นะครับก็เอ่อเรื่องของชีวิตประจำวันก็อย่างเช่น การประหยัดพลังงานนะครับอันนี้ก็ลด การปล่อยก๊าซ ลดการใช้รถส่วนตัวนะครับปรับเปลี่ยนการบริโภคนะพฤติกรรมการบริโภค พวกแพคเกจจิ้งก็นำกลับมาใช้ใหม่แปรสภาพนะครับเหมือน เออเวลาเราซื้อของ ที่เป็นกล่องพลาสติกที่เป็นร้านอาหารที่ตาม ตามเซเว่นนะครับจะมีพวก เอ่อ อาหารที่อุ่นนะครับที่เป็นพวกพลาสติกสีดำ นะอะไรพวกนี้นะครับนำพลาสติกกลับมาหลอมแล้วก็ใช้ใหม่นะครับ ลดการสร้างขยะที่ปล่อยออกจากธุรกิจเรานะครับแล้วก็เน้นการปลูกต้นไม้เพื่อลดคาร์บอนนะครับ ถ้ามุมมองธุรกิจหรืออุตสาหกรรมนะครับก็เน้นเรื่องของการใช้พลังงานหมุนเวียนนะครับแล้วก็มีการประหยัด พลังงานที่เราใช้นะครับเปิดปิดเป็นเวลาใช้พลังงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ปรับปรุงระบบโลจิสติกส์และห่วงโซ่อุปทานนะครับก็ หาความร่วมมือระหว่างกันนะครับใช้พลังงานทดแทน ดูแล เรื่องของตัวการบำรุงรักษาเครื่องจักรอย่างสม่ำเสมอนะครับไม่ให้เครื่อง ถ้าหนีไม่พ้นก็ต้องใช้พลังงานน้ำมันก็ต้องทำให้เครื่องเนี่ย มีประสิทธิภาพลดการปล่อยก๊าซลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือพวกสารตะกั่วนะครับ แล้วก็ดูของเสียของเรามีอะไรนะครับก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้ไหมนะครับ เอ่อเรื่องของตัวนวัตกรรมเองก็พยายามจะพัฒนานวัตกรรมหรือซื้อหรือหาความร่วมมือนะครับในการทำเทคโนโลยีสีเขียว เอ่อนอกจากนี้ก็คือในเรื่องของประเมินเรียกว่าการรายงานคาร์บอนฟุตปรินท์ที่องค์กร ของเราผลิตหรือว่าที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ทั้งองค์กรเราหรือพวกตัวสินค้าเพื่อนำไปสู่การปรับปรุงนะครับกลายเป็นแนวทางเบื้องต้นนะครับ อ่าอย่างเช่นเราใช้รถนะครับอย่างพวกนี้ก็กลายเป็นรถไฟฟ้ารถหกล้อนะครับรถบรรทุกไฟฟ้าหรือว่าเป็นรถอันนี้รถหกล้อนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นรถหัวลากรถหัวลากไฟฟ้านะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งในการที่จะเลือกใช้เรื่องของตัวหัวลากหรือว่ารถเป็นไฟฟ้านะครับหรืออีกมุมหนึ่ง เราเอา โซลาร์เซลล์ติดบนหลังคาเพื่อสร้างกระแสไฟฟ้านะครับ ให้เราสามารถใช้งานเองแล้วก็ต่อระบบเข้าภายในองค์กรเรานะครับ ต่อเข้าพวกนี้เป็นตัวอย่างนะให้ดูเป็นตัวอย่าง จากโซลาร์เซลล์ปุ๊บเราก็ต่อเข้าระบบไฟฟ้าก็ใช้งานข้างในภายในองค์กรเรานะครับ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็ทำให้ลดต้นทุนได้ในระยะยาวนะครับ อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์นะครับ อันนี้ของตัว เซเว่น อีเลฟเว่น อันนี้ของปี หกห้า นะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัวองค์ประกอบ เขาพยายามจะเป็นเรื่องของตัว green นะครับ แต่ว่าในกระบวนการเนี่ยใช้อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างนะครับ อย่างเช่น Energy Saving นะครับ ใช้พวก ติดตั้งไฟ LEED แล้วก็ Smart LEED พวกนี้นะครับในศูนย์กระจายสินค้า พวกไฟ LEED พวกนี้ก็จะกินไฟ น้อยลงกว่าปกตินะครับ ผลที่ได้รับนะครับก็มีเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เท่าไหร่ต่อปีนะครับ แล้วก็เทียบเทียบเท่ากับปลูกต้นไม้ หกพัน เอ่อ หกหมื่นแปดพันสามร้อย ห้าสิบหก ต้นต่อปีเขาแค่เปลี่ยนไฟพวกนี้นะครับ <coughs> เขาบอกว่าปล่อยก๊าซลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่าไหร่ แล้วก็เทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้กี่ต้นต่อปีนะครับ Energy Saving ข้อหนึ่งนะครับ แค่ติดตั้งหลอดไฟ ส่วนข้อสอง การก่อสร้างอาคารนะครับ ใช้เรื่องของการก่อสร้างที่เป็นอาคารที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ภายใต้มาตรฐาน LEED แอล อี อี ดี นะครับ ก็สามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้า เอ่อ น่าจะเป็นตันต่อปีนะครับ ที่เท่ากับปลูกต้นไม้ สองพัน สองพัน สองพันห้าร้อยเจ็ด ต้นต่อปี ส่วนนั้นการนำพลังกลับมาใช้ใหม่นะพลังงาน ก็ติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์หรือว่า solar rooftop หรือโซลาร์เซลล์ทำในศูนย์กระจายสินค้า ถ้าครบ ยี่สิบ แห่งเขาบอกว่า ลดการปล่อยก๊าซได้เรือนกระจกนะครับ เท่านี้ตันนะครับ แล้วก็ที่เท่ากับการปลูกต้นไม้ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ต้น ต่อปีนะครับ หรือ Green Transport นะครับ เขาเปลี่ยนเป็นในเรื่องของตัวรถบรรทุกจากสี่ล้อ ธรรมดาเป็นหกล้อ เออเป็นสี่ล้อจัมโบ้นะครับ แล้วก็นำโปรแกรมพวก เอ่อ จัดส่งกำหนดเส้นทางขนส่งที่เหมาะสมนะครับ ก็ทำให้ลด ลดระยะขนส่งได้นะครับ ระยะทางประมาณ ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกข้อดีเหมือนกันนะครับ ก็อีกอันนึงนะครับ ในเรื่องของศูนย์กระจายสินค้า นะครับ ก็ลดการปริมาณปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้นะครับ ประมาณ หกพันหกร้อย นะครับ แล้วก็เทียบเท่ากับปลูกต้นไม้ประมาณ แสนห้าหมื่น ต้น อันนี้เขาก็เคลมมาประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวคิดเบื้องต้นนะครับ เขาใช้งานแต่ละส่วนนี้เป็นตัวอย่างนะว่าเขา energy saving ยังไงนะครับ ใช้ green building ยังไง แล้วก็ทำเรื่องของงานการนำเอาพวกไฟฟ้ากลับมาใช้ใหม่ยังไงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนขนาดรถจากสี่ล้อธรรมดาเป็นสี่ล้อจัมโบ้นะครับ แต่ถ้าปัจจุบันก็จะเป็นพวกรถหกล้อไฟฟ้าก็อีกอีกมุมหนึ่งนะครับ หรือว่าเป็นหัวลากไฟฟ้ามาเกี่ยวข้อง แต่ว่าพวกรถไฟฟ้ากับหัวลากพวกนี้จะมีสถานีชาร์จนะครับ อันนี้ต้องลองดูว่าในศูนย์กระจายสินค้าหรือภายในบริษัทเนี่ยต้องทำตัวชาร์จกี่หัวนะครับ เพื่อรองรับจำนวนรถพวกนี้ที่เกี่ยวข้องนะครับ อ่านี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ แต่ละด้านเนี่ยเขาจะใช้วิธีการแตกต่างกันนะครับ ที่จะเป็นองค์กรที่เรียกว่าเป็นกรีนมากขึ้นนะครับอันนี้ก็ลองดูเทคนิคแต่ละที่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเราเลือกใช้ในรูปแบบไหนนะครับ ก็ค่อยๆทำนะครับ ปีแรกอาจจะเล่นเรื่องของที่ทำง่ายสุดคือ energy saving นะครับ แล้วก็หรือว่า green transport อันนี้อาจจะไม่ยากมากเพราะลงทุนอาจจะมองว่าในเรื่องของมุมมุมมองการลงทุนนะลงทุนลงทุนไม่ยากมากนะครับ อันนี้อาจจะทำได้งานที่ทำได้ดีกว่า อันไหนก็ต้องทำก่อนแต่ถ้าเป็นพวกเอ่อ building อาจจะถ้าของเรายังไม่มี building ใหม่ ก็อาจจะเอาไว้ก่อนนะครับ หรือว่าถ้าเรามีงบงบลงทุนค่อนข้างเยอะ ก็อาจจะทำเป็น solar rooftop ได้เหมือนกันนะครับอีกอันนึงนะครับ แนวทางเขาเรียกว่า circular supply chain นะครับ ก็จะเป็นมุมมองว่าเอ่อเรียกว่าห่วงโซ่อุปทานแบบวงจรปิดนะครับ หรือบางอย่างเนี่ยเรียกว่าหรือหมุนเวียนนะครับ ก็เรียกว่า closed loop supply chain นะครับ ก็คือการออกแบบแล้วก็บริหารกระบวนการต่างๆเนี่ยให้ตัวทรัพยากรหรือว่าวัตถุดิบ หรือผลิตภัณฑ์เนี่ยหมุนเวียนในระบบให้นานที่สุดนะครับ คือการนำกลับมาใช้ใหม่ หมุนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะนำมาใช้ใหม่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องการลดของเสีย ลดการสร้างของเสียในแบบใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยให้น้อยที่สุดนะครับ เพราะอย่างของแบบเดิมนะครับ เราใช้เรียกว่าเอ่อ linear supply chain นะครับ linear คือการผลิตใช้ทิ้งนะครับ take make dispose เขาไม่นำกลับมาใช้ใหม่นะครับ แต่ถ้าเราจะสร้างความแตกต่างให้กับตัวองค์กรเรานะครับ วันนี้ก็ทำเป็นตารางเปรียบเทียบเรื่องของตัวคุณสมบัตินะครับ อันนี้ข้อหนึ่งถ้าเป็น linear กับ circular นะครับ ก็แนวคิดคือของเขาใช้ผลิตใช้ทิ้ง แต่ของเราถ้าเป็น circular คือลดของเสีย เราใช้ทรัพยากรหมุนเวียนในระบบการผลิตหรือในห่วงโซ่อุปทานมากขึ้นนะครับ ส่วนการไหลของวัสดุนะครับ ก็จะมีไหลไปทางเดียว ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำแล้วก็ทิ้งนะครับ แต่ถ้าหมุนเวียนเนี่ย เราต้องแอบออกแบบวงจรนะในการนำเอาตัวของที่หมดสภาพเสื่อมสภาพแล้วเนี่ยนำกลับมาสู่กระบวนการผลิต เราจะนำกลับคืนมายังไง อันนี้เป็นคำถามนะครับ จะมีวิธีการรับเก็บ แล้วก็รวบรวมของพวกนี้เข้าสู่โรงงานแปรสภาพใหม่ไหมหรือยังไงนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้วิธีการออกแบบกระบวนการทำงาน พอของมาเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ทำการย่อยสลายแปลงสภาพ เผาหลอมรวมอะไรก็ว่าไปนะครับ หรือวิธีการอื่นๆเพื่อสร้างมูลค่าใหม่ ถ้ามองเป้าหมายหลักนะครับ ก็พยายามจะ เอ่อ เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตลดต้นทุนระยะสั้น แต่ถ้าเป็นด้านนี้นะครับ โซ่อุปทานแบบวงจรเนี่ยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็สร้างความยั่งยืนในระยะยาว โดยใช้มูลค่าเพิ่มจากของเหลือใช้เป็นหลักนะครับ ส่วนการจัดการของเสีย แบบข้อหนึ่งนะครับก็เน้นของเสียต้องกำจัด แต่ถ้าเป็น circular เนี่ยจะเน้นเป็นถือว่าของเสียเป็นทรัพยากร ที่มีค่านำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ ส่วนความสัมพันธ์ในห่วงโซ่อุปทานเน้นความสัมพันธ์ไปข้างหน้านะครับ คือผลักไปเรื่อยๆแล้วก็ทิ้งนั่นเองนะครับ แต่ถ้า จากข้อสองนะจะเน้นเรื่องของการไปข้างหน้าด้วย แล้วก็ย้อนกลับ ด้วยนะครับในการนำพวกของเหลือใช้หรือของที่ จะต้องทิ้งนะนำสู่กระบวนการกลับมาหมุนเวียนแปลงสภาพแล้วกลับไปผลิตใหม่นะครับ ก็ forward กับ reverse logistics สองด้านนะครับ นี่คือความแตกต่างระหว่าง linear กับ circular supply chain นะครับ ก็แนวคิด circular นะครับก็อีกอันนึงคือเราต้องออกแบบตัวผลิตภัณฑ์ให้มีความทนทานนะครับ ใช้งานได้ ได้นานๆนะครับ แล้วก็หลักการออกแบบคือสามารถถอดประกอบชิ้นส่วน เพื่อนำไปสู่การซ่อมแซมและก็ปรับปรุงได้ง่ายนะครับ นอกจากนี้ก็เลือกใช้วัตถุดิบที่สามารถมาจากรีไซเคิลได้หรือเป็นพวกวัสดุชีวภาพนะครับ แล้วก็ลด การใช้พลังงาน ลดการใช้ของเสียนะครับ ลดการสร้างของเสียที่เกิดขึ้นนะครับ หรือว่านำของเสียที่ที่เกิดเนี่ยผ่านกระบวนการผลิตมาใหม่กลับมาใช้ประโยชน์นะครับ แล้วก็ พยายามยืดอายุผลิตภัณฑ์แทนที่ ต้องทิ้งทั้งก้อนนะครับยกตัวอย่างเครื่องเป่าผม แล้วก็พยายามยืดอายุผลิตภัณฑ์จากเดิมใช้สามปีแล้วมอเตอร์จะเสีย แล้วก็ออกแบบให้มันดีขึ้นนะครับ ก็ ไอตัวมอเตอร์นี้สามารถถอดและเปลี่ยนได้นะทั้งที่อุปกรณ์อย่างอื่นยังใช้งานได้อยู่นะครับ ก็ใช้การซ่อมแซม แล้วก็จะมีพัฒนาระบบในการเก็บรวบรวมผลิตภัณฑ์เราที่หมดอายุจากการใช้งานหรือของเสียที่ต้องทิ้งนะครับ เข้าสู่โรงงานเพื่อสู่นำไปการผลิตใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็น แนวคิด Circular Supply Chain นะครับ สุดท้ายก็เป็นวิธีการสร้างมูลค่าจากของเหลือใช้นะ Value Recovery นะครับ อันนี้ก็ส่งเสริม แนวคิดเรื่องของ Circular Supply Chain นะครับหนึ่งนะครับ การนำเรียกว่า ใช้ซ้ำ reuse นะครับ คือนำผลิตภัณฑ์ทั้งชิ้นเนี่ยกลับไปโรงงานนะครับ กลับไปใช้ใหม่โดยตรง ส่วนข้อสองการซ่อมแซม ก็นำผลิตภัณฑ์ที่ชำรุดกลับมาซ่อมเฉพาะชิ้นส่วนที่มันเสียแล้วกลับไปใช้ใหม่ทำงานได้ตามปกตินะครับ ส่วนข้อสาม การปรับปรุงใหม่ refurbish นะครับ คือ ผลิตภัณฑ์เนี่ยของเดิม <coughs> อาจจะมีตำหนิ เอ่อ เรื่องของฝาแตก มีรอยนะครับ แต่จะเป็นของใหม่ ก็แค่นำผลิตภัณฑ์มาปรับปรุงนะครับ ลบรอย เปลี่ยนฝา เอ่อ เปลี่ยนอุปกรณ์ ครอบ เครื่องจักร หรือว่าชิ้นงานเรานะครับ ก็ ทำให้มันเป็นของใหม่ แล้วก็ทำงานได้ได้ดีขึ้นเหมือนเดิมนะ ก็นำไปขายเหมือนเดิม ส่วนบางอย่างไม่ดีก็นำไปผลิตใหม่นะครับ ก็ใช้วิธีการแยกส่วน remanufacturing ก็คือแยกชิ้นส่วน ผลิตภัณฑ์เก่าออกมาเป็นชิ้นๆนะครับ ก็วิเคราะห์ว่าอันไหนเนี่ยยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ก็นำมาประกอบ แล้วก็เป็นชิ้นขึ้นเป็นชิ้นใหม่ แต่ว่าก็ต้องมีการทดสอบว่าแต่ละส่วนทำงานได้ตามประสิทธิภาพหรือเปล่านะครับ เป็นตัว แล้วก็ทำเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมา ส่วนข้อห้านะครับ รีไซเคิล คือการนำวัสดุจากผลิตภัณฑ์เก่าเนี่ย เข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าแปรรูปเป็นวัตถุดิบใหม่ อาจจะเป็นพวกหลอมนะครับ การคัดแยกอะไรพวกนี้การทำลายแล้วก็กลายเป็นตัว วัตถุดิบนำไปผลิตสินค้าเป็นสินค้าใหม่ออกมานะครับ ส่วนข้อหก คือถ้านำไปผลิตเป็นพลังงานใหม่เนี่ยคือเราไม่สามารถ ผ่านกระบวนการแปลงสภาพอะไรได้นะครับ ก็นำไปผลิตเป็นพลังงานคือเผา เป็นพลังงานที่ใช้ในโรงงานอะไรเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็น หกมุมมองวิธีการสร้างมูลค่าจากของเหลือใช้นะครับ นี่ก็ลองดูว่าของเราจะใช้วิธีการไหนเหมาะสมกับตัวธุรกิจเรานะครับ